สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเอกแล้วนะครับ มื้อนี้สิมาอัปเดตไดโวนะครับ ที่ใส่มาแล้ว 1 ปีครับ 1 ปีกว่าๆ 1 ปีเศษๆแล้วล่ะครับ ไดโวตัวนี้ ใส่ในการสูบน้ำนะครับ สูบน้ำหดต้นไม้ สูบน้ำลงหนองหน่อย ลงสาหน่อยครับ ราคาบ่ถึงพันนะครับ สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่า คุ้มหรือบ่คุ้มนะครับ ในการใส่สำหรับงานเกษตรนะครับ การเฮ็ดเกษตรในสวนเล็กๆน้อยๆครับ นี่ครับ ในสวนใส่หดต้นไม้ในสวนเล็กๆน้อยๆ พื้นที่น่าจะประมาณ 1 ไร่นี่แหละครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับ ไดโวตัวนี้ ประมาณ 1 ปีแล้วครับ ที่ใส่มา 1 ปีกว่าแล้วครับ นี่ครับ ใส่กับแผงโซลาร์เซลล์ด้วยครับเนี่ย ยังใส่งานได้ดีอยู่เลยครับเนี่ย เป็นไดโว 12 โวลต์นะครับ ไดโวตัวนี้ 2 โวลต์ 12 โวลต์นะครับ ไดโวตัวนี้ ราคาอยู่บ่ถึงพันครับ 800-900 เนี่ยนะครับ สั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ต ใส่กับแผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวพาไปเบิ่งน้ำไหลเลยครับ ว่าน้ำเขายังไหลดีป่ะครับ สำหรับไดโวตัวนี้ นี่ครับ น้ำสูบจากสาใหญ่มาลงสาหน่อยนะครับ นี่เป็นสาที่เลี้ยง เป็นสาเพาะพันธุ์ลูก เพาะพันธุ์ปลานิลนะครับ เพาะพันธุ์ลูกปลานิลครับ นี่ครับ ถือว่ายังโอเคเลยครับ สำหรับไดโว ราคาบ่ถึงพัน ใส่มาประมาณปีกว่าๆแล้วครับ ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ประมาณ ซื้อมาใส่ประมาณเดือนพฤษภาปีที่แล้วนะครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยครับ ใส่หดต้นไม้ หดสวนเล็กๆน้อยๆเลยครับ ต่อสายยางนี่ครับ ต่อเข้าสายยางเฮาก็ย่างหดในสวนเล็กๆน้อยๆได้เลยครับ ใส่กับแผงโซลาร์เซลล์ 420 วัตต์ด้วยครับ นั่นนะครับ สำหรับผู้ใดที่อยากมีสวนเล็กสวนน้อยๆนะครับ ก็สามารถซื้อมาใส่ได้ในราคาที่ประหยัด เฮาบ่ต้องลงทุนหลายนะครับ เฮ็ดเกษตรทุกมื้อนี้ เพราะว่าในยุคนี้ก็ยุคที่เป็นโรคระบาดโควิดพร้อมนะครับ ใส่ของพยายามประหยัดใส่ที่สุดครับ เพราะว่าเฮ็ดเกษตรปีหนึ่ง 2 ปีนี่มันสิหารายได้ยากนะครับ แต่เฮาบ่เฮ็ดหลายๆอย่าง การเฮ็ดเกษตร สำหรับคนที่เฮ็ดใหม่นี่ อย่าเพิ่งลงทุนหลายเลยครับ เพราะว่าเฮ็ดปึ๊บบ่แม่นว่าสิมีรายได้เข้ามา ในปีหนึ่งสองปีเลยเด้ครับ นอกจากเราสิเลี้ยง หยังจักอย่างนะครับ ที่มัน ขายได้เร็วเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ไก่ไข่จั่งซี้นะครับ คันเลี้ยงปลาก็ใช้เวลาอยู่3-4 เดือนคือกันครับก็ต้องลงทุนหัวอาหาร ทุกอย่างต้องมีการลงทุนแหละครับเฮ็ดเกษตร บ่ลงทุนบ่ได้ดอกครับบ่ได้เฮ็ด สิลงทุนน้อยหรือลงทุนหลายขึ้นอยู่กับตัว เราเองนะครับสิเลือกเฮ็ดเลือกลงทุนผู้ใดมีทุนหลายก็ สามารถเฮ็ดแบบ ให้มันดีก็ได้เฮ็ดแบบดีๆนะครับ มีงบลงทุนหลายก็สามารถเฮ็ดแบบหลายๆได้นะครับเฮ็ดส่ำใดก็ได้คนมีเงินนะครับ สำหรับผู้ใดที่มีงบน้อย ก็เฮ็ดแบบประหยัดงบไปก่อนครับเพราะว่า ผลผลิตบ่ได้ งอกออกมาปึ๊บปั๊บ ใช้เวลาอยู่หลายปีคือกันนะครับ <coughs> สำหรับผมตอนนี้ก็ เริ่มมีผลผลิตแล้วครับจากกล้วยนะครับเนี่ย จากกล้วยหอมทองนะครับ ก็ปลูกกล้วยปลูกพริกปลูกหลายๆอย่างนะครับปลูกหลายอย่างอยู่ครับ ค่อยมีผลผลิตมาเรื่อยๆเลี้ยงปูเลี้ยงปลา เลี้ยงหอยเลี้ยง หลายๆอย่างนะครับ ครับผมมื้อนี้ก็มาอัปเดตไดโวให้เบิ่งนะครับมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่า <coughs> ไดโวที่ซื้อมาในราคา บ่ถึงหลักพันใส่มาประมาณปีกว่าแล้ว คุ้มค่าบ่ครับสำหรับการใช้งาน ในการเฮ็ดเกษตร ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปส่ำนี้แล้วเด้อครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเอหน่อยเด้อครับ กดติดตามนำเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เฮ็ดคลิปอีกครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ